พี่นุกธนดล นุกธนดลน่ารักมากนะจะเป็นชายยิวหนึ่งสองจะไปไหน
หอมแก้มตัวเองอ่ะนกแกหอมแก้มผัวฉันทำไม
<laughs>
แกมีอะไรแกก็มาลงที่ฉัน อุ้ย เล่นมากจริงคนเล่นมุกจริงเล่นแรงมากอ่ะ ขอโทษ ได้หอม ได้ลงถือ ตาของไงช่วยอะไร พูดเร็ว ตาของไงช่วยเรื่อง ช่วยเรื่องอะไร ช่วยเรื่องทำเหมือนลูกทำเหมือนตัวเองเนี่ยรู้ปะ กด โอ้ กด
นี่
ไม่ไม่ไม่ยอมไม่เก่งกัน ไม่เก่งกัน
อุ้ย อุ้ยเต็มเลย
แรงหึงแล้วหนึ่ง
ว้าว
นะ
เต็มเลย
ที่รัก ที่รักตา ที่รัก ที่รัก ที่รักก่อนไงหมดกี่โมง ที่รักก่อนไงหมดกี่โมง ที่รัก ที่รัก ยิว ยิว ป๊าป๊า ป๊าก่อนไงหมดกี่โมง ป๊าป๊า ก่อนไงหมดกี่โมง อะ ยิวอย่าเป็นแบบนี้ดิ โอ๊ย ป๊ามานี่ ป๊ามานี่ ป๊าก่อนไงหมดโปรหมด flash sale กี่โมง อะ ป๊าไปไหนตัวเองอะโกรธเรื่องอะไรแบบนี้เดี๋ยวคนว่าตัวเองเราก็ทะเลาะกัน ทำไมเขาแค่พูดหยอกหรอก ที่ตัวเองหยอกเขาได้ เขาพูดหยอกไง หึงจริงเหรอ จริงจัง พี่ก็รู้ว่าเขาพูดหยอกเขาจะไปทำอะไรแบบนั้นได้ยังไง เขาอยากแกล้ง FC พี่นุ๊กเพราะเขาหอมแก้มตัวเองไง หอมตั้งหลายรอบ พูดอะไรหน่อยสิ อะไรหน่อย อันนี้หึงจริงเหรอถามจริง หึงจริงเหรอเจ็บหึงจริงเหรอ ไม่ได้หึงตึงแบบนี้ ป้าเจ็บ หึงจริงเหรอ เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นข่าวนะโอ๊ย หึงจริงเหรอ ขอโทษไม่พูดเล่นแหละเขาจะหอมแก้มตัวเองคนเดียว ไม่มีใครหอมตัวเอง เอ้า ทำไมอยู่ดีเรียกคำเดียวก็ขานวะ แกเขางอนน่ะฉันพูดแรงไปเหรอ พูดแรงเลยเหรอ ไปง้อด่วน ยิ่งง้อเนี่ย ก็น่าจะตึงมากกว่าเดิม หรือทำนิ่งไหม แล้วก็ทำโกรธกลับว่า มาหึงอะไร เขาแค่พูดเล่น ที่ตัวเองพูดล่ะ แบบนี้ มันหึงได้ มันโกรธได้แรงขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วถ้าฉันตึงกลับแล้วเขาไม่ง้อ ถ้าเจนนี่ตึงกลับแล้วเขาไม่ง้อล่ะ จะทำยังไง มันแรงมากเลยเหรอ ทุกคน ถามจริง เธอพูดอะไรฉันมาไม่ทัน คือยิวอ่ะ มีคนอะไรใช่ไหมแล้วก็พูดถึงนุกธนดล และฉันก็บอกว่า นุกธนดลเธอหอมแก้มผัวฉันเหรอ เธออย่าทำแบบนี้นะ มีอะไรก็ไม่ลงกับฉัน แรงชิบหายเลย ชีวิตขับเคลื่อนด้วยเงิน เงินก็สำคัญผัวก็สำคัญ แรง ชิบหายและ งานเข้าและกู
ตอนแรกก็ว่าจะไม่อะไร มันเสียความรู้สึกเฉยๆมันถ้าเหมือนเข้าใจว่าเป็นการพูดเล่นเข้าใจว่าพูดเล่น ถ้าเป็นการล้อเล่นผมก็บอกเลยผมไม่ตลก แล้วผมผิดอะไรกับการที่ผมไม่ตลก คือใครจะคิดยังไงมันไม่รู้เพราะว่าคุณอยู่บ้านคุณนั่งดูไลฟ์คุณนั่งดูคลิปที่เขาตัดไปนิดเดียว แล้วคุณก็พูดคุณก็ตัดสินใจคุณก็คิด คุณไม่ใช่คนที่เจอ คุณไม่ใช่คนที่ ต้องเจอความรู้สึกแบบนั้นคุณไม่ใช่คนที่โดนพูดโดนกระทำอะไรหลายอย่างมันพูดเล่นแต่ว่ามันทำให้แบบคิดถึงเหตุการณ์ อื่นนึกออกไหมมันไม่เข้าใจหรอกถ้าแบบไม่ใช่เป็นผมอะไม่ใช่คนที่อยู่ไม่ใช่คนที่เจอมาตลอดถามว่าทำไมผมถึงไม่ใจเย็นทำไมถึงงอแงเป็นเด็กน้อย ผมว่าผมมีสิทธิ์ที่จะผมจะไม่โอเค ผิดเยอะไหมมันก็ไม่ผมแค่เสียความรู้สึกแต่ที่ผมไม่รู้สึกไม่โอเคก็คือ การกระทำ หรือว่า reaction ของเจนหลังจากนั้นแทนที่แบบว่า จะคุยดีๆให้เข้าใจจะแทนที่ถามว่าทำไมผมถึงรู้สึกแบบนั้นทำไมผมถึงไม่โอเคทำไมผมถึงจุก แทนที่เจนที่จะถาม แต่เลือกที่จะแบบเงียบใส่เงียบที่จะตึงกันผมก็โอเคได้ แล้ว ก็ไม่เห็นว่า จะแบบ ผมไม่เห็นว่าจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรแต่ตอนเนี้ย ที่ผมไม่โอเคคือเจนไม่ได้พูดแก้ต่างทำให้ คนเห็นเลยว่ามันเป็นเรื่องไม่มีอะไร ทุกครั้งที่เจนมีดราม่าผมคือคนแรก และอาจจะเป็นคนเดียวที่ปกป้องเจน แต่ดูตอนนี้ <laughs> ผมก็เหนื่อยกับการที่ต้องโอบอุ้มทุกอย่างต้องปกป้องทุกคนทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งที่แบบใจตัวเองก็ เหนื่อยก็แบบไม่มีใครถามว่าเหนื่อยไหมอะไร การที่เราต้องเข้มแข็งเพื่อคนอื่นทั้งที่แบบใจเราก็แตกสลายมากๆแล้วอะมันเหนื่อยนะเว้ยบอกให้ ใครไม่เป็นไม่รู้หรอก ผมไม่ชอบที่เอาเรื่องแบบในบ้านมานั่งพูดให้คนอื่นฟังเข้าใจปะผมไม่ชอบ การที่เราต้องมานั่ง